ยี่สิบ ปีหลังจากหายตัวไป ชายคนหนึ่งก็ถูกพบตัวในป่าลึกตอนที่ถูกช่วยออกมา เขาได้สูญเสียดวงตาข้างขวาไป และไร้ซึ่งความทรงจำใดๆทั้งสิ้น ดูแลตัวเองก็ยังทำไม่ได้ เขาชื่อเคน และในสายตาของชาวบ้าน เขาเปรียบเสมือนตัวนำโชคร้ายที่เดินได้ ไม่มีใครอยากรับเขาไปดูแล หรือแม้แต่จะเข้าใกล้ ยกเว้นเพียงเร ปรมาจารย์แมลงที่ต้อนรับเคนโดยไม่ลังเล และตัดสินใจรับเขาเป็นศิษย์เรสอนเขาทุกเรื่องเกี่ยวกับเหล่าวิญญาณแมลงอันแปลกประหลาด และวันหนึ่งเขาก็ได้บอกความจริงแก่เคน สาเหตุที่เขาต้องเสียตาขวาไป ก็เพราะปรสิตตัวหนึ่งได้เข้าไปในตาของเขา มันกัดกินทุกความทรงจำก่อนที่เคนจะอายุครบ สิบ ขวบจนหมด สิ่งมีชีวิตนั้นไม่สามารถนำออกไปได้ แม้แต่เรก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเคนเท่านั้น เขาต้องเรียนรู้วิธีใช้ชีวิตแบบมนุษย์ธรรมดา ฝึกฝนเรื่องสมุนไพร และศึกษาตำนานของเหล่าวิญญาณแมลง เรถึงกับวางแผนไว้ว่าสักวันหนึ่งจะให้เคนเป็นผู้สืบทอดของตน ในฐานะปรมาจารย์แมลงที่ผู้คนนับถือที่สุดในแถบนั้น เรมักจะมีชาวบ้านมาเยี่ยมอยู่เสมอ บางครั้งพวกเขาก็จะถามว่าจิตวิญญาณแห่งขุนเขาองค์ต่อไปปรากฏตัวแล้วหรือยัง เขาถามแบบนั้นเพราะภูเขาที่เรคอยดูแลรักษานั้นกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจิตวิญญาณแห่งขุนเขา องค์ก่อนได้จากไปแล้ว แต่องค์ใหม่ก็ยังไม่ปรากฏกาย ด้วยความกังวล เรจึงตัดสินใจเข้าไปในภูเขาเพื่อสืบหาความจริง โดยทิ้งเคนไว้ แต่ลึกๆเคนสงสัยว่าการมาถึงของเขาอาจเป็นตัวการที่รบกวนวัฏจักรของจิตวิญญาณ เขาจึงปีนขึ้นไปบนเขาเพื่อพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง และได้พบกับไข่ที่กำลังเรืองแสงฟองหนึ่งโดยบังเอิญ เขารู้ได้ในทันทีว่านั่นคือจิตวิญญาณแห่งขุนเขาที่กำลังจะถือกำเนิด แต่ทันใดนั้นเคนกลับลื่นล้มทำให้ไข่ฟองนั้นหล่นและแตกละเอียดในชั่วพริบตานั้นต้นไม้ทุกต้นบนภูเขาก็เริ่มเหี่ยวเฉา เคนตกใจสุดขีด เขากอดไข่ที่แตกไว้ในอ้อมแขน พร้อมตะโกนร้องอย่างสิ้นหวัง ลึกเข้าไปในป่า เขาคิดว่าตัวเองเห็นร่างของจิตวิญญาณแห่งขุนเขาองค์กร เขาวิงวอนต่อจิตวิญญาณตนนั้นให้ชุบชีวิตไข่ฟองนี้ขึ้นมาอีกครั้ง แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของเขาเองก็ตาม ราวกับว่าขุนเขาได้ยินคำร้องขอของเขา เงาทะมึนยื่นออกมา และดิ่งร่างเขาจมดิ่งสู่สถานที่อันมืดมิด เมื่อเคนลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาก็พบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ท่ามกลางแม่น้ำแห่งแสง ที่นั่นเขาได้เห็นจิตวิญญาณแห่งขุนเขาในสภาพที่อ่อนแอกำลังก้าวเข้าไปในแสงนั้นเพื่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับขุนเขา เคนเฝ้ามองดวงวิญญาณของเทพแห่งขุนเขาค่อยๆเลื่อนหายไปในแสงนั้น เขายกเท้าขวาขึ้น พร้อมกับคิดว่าการก้าวเข้าไปในแสงนั้นจะช่วยลบล้างความผิดพลาดของเขาได้หรือไม่ แต่แล้วปรสิตในดวงตากลับบิดอย่างรุนแรง ราวกับกำลังเตือนเขาว่าก้าวเข้าไปสิ แล้วเราทั้งคู่จะได้ตายกัน เขาไม่เข้าใจทำไมมันถึงต้องขัดขวางเขาด้วย ทันใดนั้นเลือดก็ไหลจากตาขวาของเขา และเขาก็ได้ยินเสียงของปรสิตมันกำลังอ้อนวอน มันเองก็ไม่อยากตายเช่นกัน มันอยากมีชีวิตอยู่เหมือนกับเขานั่นเอง เวลานั้นเองก็มีมือสองข้างยื่นมาทางเขา ราวกับว่าต้องการไข่ที่แตกใบนั้น เคนจึงส่งมันคืน ขุนเขาแสดงท่าทียอมรับเหมือนกับได้อภัยเขาแล้ว เมื่อเคนหันกลับมา เขาก็พบว่าตัวเองกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว เขาเล่าทุกอย่างให้เรฟัง จิตวิญญาณแห่งขุนเขาให้อภัยเขาแล้ว แต่เรบอกว่าสักวันหนึ่งจิตวิญญาณจะถือกำเนิดขึ้นใหม่ แต่ความผิดพลาดย่อมมีผลที่ตามมาเสมอ ในฐานะปรมาจารย์แมลงผู้มีหน้าที่ปกป้องธรรมชาติ เคนไม่สามารถกลับไปอยู่เคียงข้างเรได้อีก เขาจะต้องร่อนเรไปทั่วโลกเพียงลำพัง ถึงกระนั้นก่อนจะจากกันเรได้บอกกับเขาว่าไม่ว่าเจ้าจะไปที่ใดทุกที่ก็เป็นบ้านของเจ้าได้เสมอ